สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสามสาวดาว ซิ่ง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 นะคะ วันนี้ควานจอยก็ ประจำอยู่ที่วังทะลุนะคะ ก็ เป็นวันแรกที่ มีกิจกรรมนะคะควานจอยก็ มีมีมี ผลิตภัณฑ์เป็นทางค่ายของควานจอยนะคะ ว่า สารเส้นสารพลาสติกนะคะงาน ทำจากมือล้วนนะคะ นะคะ นี่นะคะ เอาไว้ไปจับจ่าย
อันนี้เป็นร้านของสามสาวดาวซิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็มีข้าวเหนียวหมูฝอยนะคะ ก็มีน้ำ สวัสดีค่ะ พี่ เรามีกันและกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ปุ้ย นี่ก็อ่าเป็น เพลินเป็นวันเสาร์วันวันอาทิตย์พอดีก็เลยอ่าจะพา
อาทิตย์
น้องๆจะพาหลานๆนะคะ ก็มาช่วยขายก็อาจจะมีคะแนนมีรายได้ให้น้องไปโรงเรียนวันจันทร์เนาะก็ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณสวัสดีค่ะนี่นะคะ
นี่ก็มี อาหารช้างนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ใจดีนะคะ เหมาให้กับ
เมา ให้ช้างตกงาน
ช้างตกงานที่วังทะลุนะคะ เราตามไปดูกันเลยนะคะ ช้างก็มีจำนวนทั้งหมด สามสิบ เชือกนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
เออเดี๋ยวหนูไปป้อนไปทางนู้น
ไปเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วังทะลุนะคะ ค่ะ วันนี้ลมแรงนะคะ แล้วก็อากาศก็ กำลังดีพอดีเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้เหมากล้วย หนึ่งพัน บาทให้กับช้างตกงานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ร้านของชาวช้างตกงานนะคะ นี่ นี่สวัสดีค่ะ นี่คุณแม่น้องยาย่านะคะ ไปกันเลยค่ะ เป็นงานตลาดนัดช้างตกงานนะคะ เป็นงานตลาดนัดช้างตกงาน วันนี้มะพร้าวถอดเสื้อนะคะ ลงมาที่วังทะลุกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากๆ ลงมาถึงวังทะลุเลยนะคะ เราตามไปดู บรรยากาศใกล้ๆนะคะ การ ป้อนอาหารช้างนะคะ นี่ก็มีช้างที่ตกงานมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ประมาณ สามสิบ เชือกกันเลยนะคะ ทุกคนก็ต่าง มาณจุดนี้นะคะ ก็เป็นตลาดนัดช้างตกงานนะคะ มานะคะนี่ตะกร้าละห้าสิบบาทนะคะต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ไปพี่ไอเอาไปเลยค่ะ อันนี้ชื่ออะไรคะ วันดี พี่วันดีกับน้องต๊อกแต๊กใช่ไหมคะ นี่วันนี้นะคะคุณแม่น้องต๊อกแต๊กก็มานะคะต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่ได้สนับสนุนอาหารในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะวันนี้ก็เราก็ต้องลองดูนะคะว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาที่วังทะลุหรือเปล่านะคะเราก็ต้อง คอยลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจชาวช้างตกงานด้วยนะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ ทาโร่มีช่องไหมคะ ไม่มียังไม่มีช่องนะคะ
ทาโร่นี่ทาโร่อายุเท่าไหร่แล้วคะทาโร่
แปดสิบเก้านะคะ
เป็นช้างตัวผู้
นี่ค่ะเราเราจะปาไปดูพี่ไอเอาให้หมดเลยลูกเอาให้หมดเลย
ป้อนให้หมดป้อนน้องให้หมด
ป้อนน้องวันดีให้หมดวันนี้น้องต๊อกแต๊กไม่ได้มานะคะ ไม่ได้มาอยู่กับแม่นะคะ หมดแล้ว ทั้งหมดกี่ตะกร้า
ก็ ยี่สิบ
ยี่สิบตะกร้านะคะอันนี้สามตะกร้าไป อันนี้ล่ะคะมีควานไหม มันเย็น
บานเย็นมีมีอยู่ไปไปป้อนบานเย็นไปตัวเล็กไปไปป้อนเลยไม่ต้องกลัวอยู่ไปกับพี่เขานะ
ควาน ไปค่ะ
เขาจะมีควานอยู่หยิบหยิบให้บานเย็น
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ได้สนับสนุนค่าอาหารนะคะช่องสามสามมีแต่คำขอบคุณและขอบคุณนะคะขอบคุณในน้ำใจที่ได้มอบให้เราณจุดนี้ด้วยนะคะ อันนี้บานเย็นบานเย็นอายุกี่ปีคะนี่ สิบห้า
ก็เป็นห้าแล้วฝั่ง
สิบห้าปีนะคะ มีช่องไหมคะ มีช่อง YouTube ไหมคะ
บานเย็นมีช่อง YouTube ไหมได้ทำช่องไหมไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำแม่
ไม่นะคะ ตอนนี้เรามีผู้ช่วยตัวน้อยนะคะมาช่วยป้อนอาหารให้กับช้างตกงานที่วังทะลุนะคะ นี่อีกเชือกหนึ่งก็เป็นช้างตกงานนะคะชื่อวันดีนะคะ ไปกันเลยค่ะเราไปดูบรรยากาศชาวช้างตกงานที่มา รอนักท่องเที่ยวที่วังทะลุนะคะ
อันนี้ก็ตะกร้าที่หกแล้วเนาะอ้าว
อันนี้ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทีละคน
คนละตัวเฮ้ยจับดีๆพี่ไอ้ป้อนป้อนน้องดีๆ
ที่วังทะลุมีช้างท้องกี่เชือก
อ๋อ ประมาณสี่เชือก
ประมาณสี่เชือกนะคะที่กำลังตั้งท้องนะคะ
แป๊กก็ให้ว่ะ ให้ให้ให้
ให้ให้หมดเลยลูก
ให้ให้หมดเลย จะกินกล้วยก่อน
นี่ก็เป็น ตะกร้าละห้าสิบบาทนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ๋อค่ะเป็นตะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะขอโทษทีค่ะตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะคะ
ไม่มานะจะพูดผิด
ออดพูดผิด
อ่าเดี๋ยวเราไปตัวอื่นเราไปหาแม่ทองกวาวแล้ว มานี่มา
แล้วพูดครับ
อ่า มาหาแม่ทองกวาวให้ให้ให้พี่ฝนป้อน
อันนี้พูนทรัพย์แล้วก็มาหาแม่ทองกวาวนะคะ
เอา ว้าวนี่เจ้าเลือก
นี่นี่นี่ไปไป
สวยแล้ว
อ้าว โอเค คุยได้ตั้งซื้อเมื่อกี้อ่อยเลยอ่ะ รู้ว่าให้เยอะๆนะลูกให้ช้างได้กินเออให้เยอะ
จ้าก็สวยเรื่องด้วย
ๆอ่ามีแม่ทองกวาว
อันนี้อันนี้แม่ทองกวาวนะคะมีช่องไหมคะ
ฝากด้วยนะครับฝากช่องทองกวาวช้างกันสาด้วยนะครับ
ค่ะก็ฝาก เอฟ ซี
ผมชาวตรงงานเหมือนกันนะครับ
เป็นกำลังใจนะคะ
กำลังใจให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าขอบคุณค่าแล้วทองกวาวแล้วขอบคุณค่าที่สวย
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว
อ่า
ครับ สองตัวมาอันดามาอันดามาป้อน
เรื่องหน่อย
มาเลยค่ะวันนี้บรรยากาศช้างตกงาน มีกันหลายเชือกเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะ อันนี้ชื่อ สมบูรณ์ สมบูรณ์เหมือนตัวเลยนะคะนี่นี่ก็เป็นช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งนะคะที่มาจาก พัทยานะคะสมบูรณ์กับสมพรนะคะ
ให้ลูกให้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 
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะนี่วันนี้ก็มีซุป มี เด็กน้อยนะคะมาช่วยป้อนอาหารให้กับช้างนะคะช้างตกงานที่มารอนักท่องเที่ยวนะคะจำนวนสามสิบเชือกณที่นี้เลยนะคะที่วังทะลุของเรานะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่สนับสนุนค่าอาหารในครั้งนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ฝนออกมานี่
พี่ไอป้อนเร็วๆลูกป้อนเร็วๆ
พี่ให้ให้ให้ลูกเออ อ่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆที่วังทะลุนะคะ เราก็จะรอนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในศูนย์คดนะคะ แล้วก็จะทยอยมาที่วังทะลุนะคะ ก็จัดนี้เป็นปีแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ช้างตกงานมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ มากันเลยค่ะ มีอีกเชือกหนึ่งนะคะ อันนี้ป้อนได้ไหม ไม่ได้นะคะ ตัวนี้ไม่มีควานนะคะ นี่ วันนี้เรามาเจอสุดหล่อของเรานะคะ พี่นพรัตน์นะคะ อะไรค่ะ
อ่ามาเร็วสาวๆเร็วมาเร็ว
ไปสองตะกร้าลูก เข้าไปสองคน
เอาไป
นี่ ตอนนี้นะคะ ยังไม่มีแขกเลยนะคะ ยังไม่มีแขกมาที่วังทะลุสักสักคนเลยนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นพี่ นพรัตน์นะคะ นพรัตน์ อ๋อ น้องแก้วตาไม่ได้มาเนาะ น้องแก้วตาไม่ได้มานะคะ ช้างที่วังทะลุนะคะ มาจำนวน สามสิบ เชือกนะคะ ช้างตกงานวันนี้นะคะ มารวมตัวกัน สามสิบ เชือกนะคะ ก็จะมีช้างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีช้าง เดินทัวร์นะคะ มารอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ หมดแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่นพขอบคุณครับ วันนี้พี่นพขี้โกงนะคะ พี่นพขี้โกง ไปค่ะ มาอีกเชือกหนึ่งนะคะ เอ๊ ไปค่ะลูกนึ่ง ติดต่อได้นะคะที่เบอร์ควานจอยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะคะ เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด นะคะ แอดไลน์ได้ในเบอร์นี้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ย้ำอีกที ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด นะคะ หมดแล้วรอรอรอตอนนี้ควานจอยกำลังไปเอาอีกนะคะ เดี๋ยวรอ
กินเร็วกินเร็วกินเร็ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วังทะลุอันนี้ก็ บัวลอยนะคะ มาด้วยกันนะคะ โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย นี่ก็เป็นช้างตกงานอีกมีช่องไหมคะคุณลุง คุณลุงไม่มีช่องนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรควานจอยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด นะคะ เบอร์ควานจอยนะคะ เดี๋ยวจะให้ควานจอยนะคะ เขียนเบอร์โทรใส่กระดาษนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะป้อนให้ครบทุก เชือกนะคะ ที่ เอฟ ซี สนับสนุนค่าอาหารมานะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะออกจากไลฟ์สด เดี๋ยวเราจะไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ